สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Bi-weekly นะคะของชาวธาตุลมละกันเนอะประจำวันที่ 15 นะคะ ถึง 31 มกราคมเนาะจะพยายามไม่พูดผิดนะคะ เพราะในคลิปธาตุไฟคือธันวาเยอะมาก <laughs> แต่อันนั้นคือของคลิปมกรานะคะ ถ้าสมมุติมันมีการพูดผิด แต่ถ้าสมมติจิตของเรามันไปผูกกับจุดจุดหนึ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นต่อให้พูดผิดมันก็ไม่มีผลอะไรนะคะ หลายรอบแล้ว อันนี้พิสูจน์ด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะอ่ะอย่าลืมนะคะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ ใครที่มาดูเป็นลัคนาคลิปนี้สามารถดูได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description เนอะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาหลังไมค์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวหมอจะเริ่มที่คนโสดราศี กุมภ์ตุลเมถุนก่อนนะคะ ขอดูหน่อยว่าในช่วงกลางเดือนเนี่ย ความสัมพันธ์ของคนโสดเป็นอย่างไรเอ่ย คนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ของคนโสดในกลาง จะทันอีกแล้ว กลางมกราคมนะคะไพ่ขึ้นเป็น The Sun Reverse กับ The Strength Reverse ดูเหมือนว่าคนโสดธาตุลมเนี่ยพยายามและที่จะไม่รอคนเก่า คือหมอมันไม่ใช่คำว่าไม่ move on นะ แต่คุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองได้ ฮิลตัวเองได้ และพยายามที่จะเดินไปข้างหน้า แต่ไม่รู้ทำไมเราคิดว่าเราจะ move ได้แค่แป๊บเดียวอะกลับมาที่เดิมอีกแล้ว เราคิดว่าเราจะไปข้างหน้าไปหาความรักใหม่ๆได้แค่แป๊บเดียวอะกลับมาที่เดิมอีกแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันดูไปไปกลับๆแล้วเหมือนวนอยู่กับความรู้สึกตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณยังมีการตามไปส่องตามไปดูหรือแบบพยายามที่อยากจะรับรู้ในชีวิตเขาแล้วพอรับรู้ปุ๊บเจ็บเองนะคะ <laughs> มันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยจริงๆเนาะทีนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงกลางมกราเนี่ยจะมีคนมาถูกใจชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนไหมคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาถูกใจนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่หนึ่งดูขี้อายในระดับหนึ่งอะขี้อายในที่นี้คือไม่ใช่ว่าเขา ไม่กล้า take action หรืออะไรนะ เขาก็ยังทำอะไรในส่วนของเขาแหละ แต่ดูเป็นคนที่แบบ ทำอย่างพูดอย่างหรืออาจจะแบบทำโดยที่ไม่พูดเลยซะด้วยซ้ำคุณก็จะรู้สึกงงๆหน่อยว่าเอ๊ะเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์เขาเข้ามาในความสัมพันธ์เราทำไมเพราะแบบเขาดูไม่โต่งไปสักอย่างหนึ่งเลยว่าเอ๊ะจะมาเป็นเพื่อนไหมเอ๊ะจะมาเป็นคนคุยไหมมันทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าคุณควรจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเขาดูแบบเขาดูแบบเขาทำอย่างเดียวแต่เขาไม่ยอมพูดไม่ยอมเอ่ยอะไรเลยจนคุณรู้สึกแบบเอ้าทำอย่างนี้มันก็แบบไม่รู้ป้าว่าเธอจะเข้ามาเป็นอะไรในชีวิตฉัน The Wheel of Fortune Reverse มันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่มีอยู่จริงหรือว่าแบบเขาต้องการที่จะแบบต้องการอะไรนะไม่ได้ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าทีนี้ The Star ขึ้นเนี่ยกับ1เหรียญหมอรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าแบบคุณอยากพัฒนาคุณอยากลองกับคนคนนี้ดูแต่ด้วยความที่อีกคนนึงเนี่ยเขาไม่ยอมแสดงออกอะไรเลยหรือแบบเขาดูเป็นคนเงียบๆขรึมๆมากมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะหวังได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วเขามีเกณฑ์จะ take action อย่างไรเอ่ย โอเค หมอรู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่คุณจะพูดว่าไงดีอาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้หรือมันอาจจะสลับกันได้นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็น3ดาบใบแรกกับ The High Priestess Reverse การที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาอาจจะบอกคุณแบบตรงๆเลยก็ได้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างเขาผ่านอะไรมาบ้างความสัมพันธ์ของเขามันเฮงซวยบัดซบแค่ไหนมาก่อนอะไรแบบเนี้ยหรือคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนบอกเขาตรงๆเลยก็ได้ว่าคุณเองก็ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครนะตอนนี้แต่ด้วยความที่มันมีบางอย่างที่ดูเป็นเรื่องของความรักแล้วมันตรงกันเช่นเจ็บปวดเหมือนกันโดนเทมาเหมือนกันมันเลยทำให้คุณกับเขาลิงก์กันได้ไวแล้วดูไปกันได้เร็วแต่ไปกันได้เร็วในที่นี้มันจะแบบเป็นเรื่องของความรู้สึกซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเลยคือเขาไม่ชัดเจนว่าเขาจะเอายังไงหรือเป็นอะไรกับคุณในอะไรจะเป็นยังไงกับคุณในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยเพราะไพ่มันยังขึ้นเป็น The Death Reverse เหตุผลหนึ่งที่เขายังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาอะไรขนาดนั้นเพราะเขา ก็ยังติดเรื่องของบุคคลเก่าๆคือยังไม่ได้แบบตัดขาดขนาดนั้นนะคะมันเลยทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรในความสัมพันธ์นี้มากทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปทงไปเที่ยวหรือไม่ก็แบบเฮ้ยเธอไปห้างกันไหมให้เธอไปกินข้าวกันไหมดูแล take care เอาใจใส่ไพ่ขึ้นเป็น4ไม้คือพูดเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแบบสม่ำเสมอและมั่นคงในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่า มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้คือเขาอาจจะทำตัวแบบ take action แบบปกติเลยเคยทำแบบไหนก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ปกติเลยแต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่า การ take action ของเขาอะดูมั่นคงดูปกติแต่การ ความรู้สึกของเขาอะเขาไม่บอกอะไรคุณเลยมันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกแบบแล้วฉันควรทำยังไงอะไรแบบนี้นะเอาคำของคุณและเขาในช่วงท้ายมกราไพ่ยังขึ้นเป็น9ถ้วยรู้สึกว่าก็ยังต้องไปกันแบบโสดๆนั่นแหละหรือมีการแบบเข้าสังคมบ้างอะไรบ้างเข้าสังคมในที่นี้เหมือนคุณจะเข้าไปถามเพื่อนว่ามีการปรึกษาบ้างว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้ดีคุณควรที่จะตัดสินใจยังไงเพราะคุณเองเนี่ยยิ่งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ยิ่งรู้สึกดีไปกับเขาเรื่อยๆในขณะที่คุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์เนาะทีนี้นะคะ Oracle ของคุณขึ้นเป็น True Love กับ Keep an Open Mind คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกดีๆต่อกันเขารู้สึกดีกับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาแต่ Keep an Open Mind ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันอาจจะต้องแบบดูกันยาวๆนิดนึงหรือไม่ก็ต้องดูความเป็นจริงกันนิดนึงอะนะคะว่าแท้จริงแล้วเขาทำขนาดนี้แต่เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์เนาะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ สิงห์ กรกฎนะคะแล้วก็ธนูเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ <laughs> คนมีคนคุยกันนะคะ คนมีคนคุยขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของคุณในช่วง กลางมกราเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห9ถ้วยอีกแหละ คนมีคนคุยความสัมพันธ์ของคุณในกลางมกราเนี่ยพูดเลยว่าระแคะระคายสงสัยเหลือเกินคุณเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มมีอะไรบางอย่างเริ่มมีกลิ่นตุ่ๆแต่ด้วยความที่เรามีความเป็นโคนันสูงนะคะ <laughs> เราเลยแบบว่าพยายามที่จะนิ่งมากๆและแบบไม่กระโตกกระตากคุณพยายามที่จะสืบอย่างเงียบๆว่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าต่อหน้าคนของคุณหรืออะไรก็ตามคุณจะพยายามคีปลุกแบบสุดชีวิตมากเลยว่าอุ้ยมันไม่มีอะไรในกอไผ่ใช่ไหมโอเคโอเคเชื่อใจเขาเต็มไปหมดแต่พอลับหลังปุ๊บคุณเนี่ยเอาละนะคะไปสืบหนุนไปสืบนี่ไปดูหนุนไปดูนี่แต่เจออะไรไหมก็ยังไม่เจอสักเท่าไหร่หรอกแต่มันก็มีกลิ่นอะมีกลิ่นตุ่ๆทำให้คุณรู้สึกระแคะระคายในความสัมพันธ์นี้อะนะคะหมอขอดูนิดนึงว่าคุณระแคะระคายอะไรในความสัมพันธ์นี้ มันมีความไม่จริงใจแหละ มันมีความอะไรที่แบบว่าพูดแต่พูดไม่หมด หรือแบบคุณกำลังกลัวว่าเขากำลังจะหักหลังคุณหรือเปล่า กำลังทำอะไรโดยที่คุณแบบไม่รู้ไม่เห็นหรือเปล่า หรือแบบเขาพูดไม่จริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกระแคะระคายเนาะ ทีนี้ถามว่าคู่ของคุณเนี่ยนะคะ เขามีเกณฑ์จะ take action อย่างไรกับคุณในเดือนนี้ เขารู้ไหมว่าคุณระแคะระคายเขา ถามว่าเขารู้และเขามีเกณฑ์จะ take action อย่างไรกับคุณไหม คือหมอรู้สึกว่าเขาชัดเจนในบริบทของเขาไปแล้ว บางคู่มีการพูดคุยกันแล้วว่าเราจะเป็นอะไรกันในความสัมพันธ์นี้และมันจะไปสุดได้ที่ไหน หรือณปัจจุบันนี้เราเป็นได้แค่ไหนและอนาคตเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที คือมันมีการชัดเจนกันในบริบทเรียบร้อยแล้วถามว่าถ้าคุณไปสงสัยเขาไปแบบได้กินตุๆเกี่ยวกับเขาแล้วเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับคุณไหมไม่อะเพราะว่าเขาชัดเจนของคุณแล้วบางคู่เนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าเราจะคุยกันก่อนและยังไม่รู้ว่าจะพัฒนาเมื่อไหร่ด้วยซ้ำ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคาดหวังอะไรกับฉันเขาอาจจะพูดอะไรตรงๆกับคุณไปเลยก็ได้ ทีนี้ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณได้กินตุๆเอาจริงๆหมอคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละแต่เขาไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าเขาก็ยืนในจุดยืนของเขาแล้วเขาก็ชัดเจนในจุดยืนของเขาแล้วเช่นบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีการคุยหลายคนแต่ก็คุยได้มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะในเมื่อบางคู่อาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้จริงจังกับเธอนะเพราะฉะนั้นฉันก็จะไหลไปเรื่อยๆก็มีคนคุยไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ทำตัวลันลาสนุกสนานเฮฮามีการแบบผิดบ้างอะไรบ้างไปนอนกับคนอื่นบ้างซึ่งแบบมันก็ยังอยู่ในสถานะคนคุยที่บางคู่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถ้าบางคู่ชัดเจนแล้วแบบเขาทำอะไรแบบนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้หมอพูดในกรณีที่แบบบางคู่เขาชัดเจนแล้วว่ายังไม่ได้ จะมีอะไรกันขนาดนั้นเนาะทีนี้นะคะถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยคือความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันยังไปต่อได้เรื่อยๆแต่คนที่แสดงจุดยืนว่าจะยังไม่อะไรมากในความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ไพ่ Judgment มันขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆหมอคิดว่าในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะถ้าเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณไปวิดไว้หรือแบบไป ใช้อารมณ์กับเขาว่าเฮ้ยสรุปเราเป็นอะไรกันเขาก็จะแบบชัดเจนไปเลยว่าเอ้าก็คุยไปแล้วนะว่าเราจะเป็นอะไรกันเราเป็นได้แค่ไหนคือปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์มันยังอยู่ในชั้นเชิงของมิตรภาพดีๆคุณดูแลเขาเขาดูแลคุณเติมเต็มเขาเติมเต็มคุณมันเลยทำให้แบบว่าเขาเนี่ยชัดเจนแล้วว่าเขาจะเป็นแค่นี้ยังเป็นแค่นี้ก่อนส่วนคุณเนี่ยจะเริ่มคิดเยอะแล้วว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะทีนี้ถามว่าเอาคำของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็น10ดาบหมอคิดว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองอะที่เริ่มมีความคิดทำร้ายตัวเองไพ่8ถ้วยขึ้นดูเหมือนว่าบางคนอาจจะเลือกที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะอยู่ไปมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ไปก็ยังพัฒนาไม่ได้มันอาจจะแบบเจ็บปวดในระดับหนึ่งโหคุยกันมาตั้งนานแล้วคุยกันมาแบบขนาดนี้แล้วไม่พัฒนาสักทีแล้วคุยกับฉันทำไมอะไรแบบเนี้ยบางคู่คิดว่าอยู่แล้วจะเปลี่ยนใจเขาได้แต่พออยู่ไปนานๆเข้ากับเป็นตัวเราเองที่ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดและทำอะไรไม่ได้นะคะ Oracle ของคุณและเขาเนี่ยขึ้นเป็น Reconciliation แล้วก็ First ดูเหมือนว่า ในระหว่างที่คุณกำลังวนๆเวียนๆกับคนคนนี้อาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามาเอี่ยวด้วยหรือบางคนมีการวนกลับไปคุยกับคนเก่าๆก็ได้นะคะทีนี้เฟิร์สเนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่าอ่ะมันยังมีคนที่แบบรู้สึกว่ายังอยากคุยยังอยากอะไรกันอยู่แต่มันก็คือการคุยอ่ะมันยังไม่ใช่การที่จะพัฒนาอะไรนะคะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขาโดยลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะได้แก่ธาตุลมกุมตุลเมถุนพฤษภและก็เมษนะคะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะถ้าได้ยินเสียงกวาดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะรู้สึกว่าจะขยันเหลือเกินนะวันนี้ มาคนมีคู่นะคะขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกลางมกราเป็นอย่างไรเอ่ย คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกลางมกราเป็นอย่างไรพูดเลยว่าก็ยังรักกันดีแต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างมันเป็น The Wheel of Fortune ที่ reverse ซึ่งหมายความว่าส่วนใหญ่จะหนักไปในเรื่องของทางแบดแบดถ้าทะเลาะกันก็เหมือนจะทะเลาะกันหนักหรือจะทะเลาะกันจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรือมีคำพูดที่ดูทำร้ายจิตใจกันซึ่งกันและกันแต่ถามว่ายังคบกันอยู่ไหมคบ <laughs> นะคะแต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณมันดีอย่างตรงที่มันคือความรักจริงๆมันคือความรักที่แท้ทรูมากๆมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยฉันเข้ามาเพื่อหวังจะฮุบสมบัติเธอนะอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ได้มีเรื่องเซ็กหรืออะไรแต่ที่อยู่กันทุกวันเนี่ยเพราะรักล้วนๆเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวหมอขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณเนี่ยนะมีเกณฑ์ take action อย่างไรกับคุณบ้างคะ คู่ของคุณนะคะมีเกณฑ์ take action อย่างไรไพ่ขึ้นเป็น8ไม้คือความสัมพันธ์เนี่ยถ้าสมมุติว่า จะพูดว่ายังไงดีอะคือความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะ take action มากที่สุดคือการคุยกับคุณอยู่กับคุณแม้ว่าตัวจะห่างแต่ใจก็ยังอยู่นะจ๊ะอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะพยายามดูแลคุณ take care คุณไม่ว่าจะในทางใดก็ตามแชทเอ่ยโทรคุยสาเวลามาให้พาไปกินข้าวดูแลเอาใจใส่อะไรแบบเนี้ยคือเขาจะพยายามดูแลคุณ take care คุณในมากๆคุณอาจจะเป็นฝ่ายทำกับเขาก็ได้นะเพราะมันอาจสลับกันเนาะแต่พูดเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือมีมิตรภาพดีๆความรู้สึกดีๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้เอาจริงๆตั้งแต่อ่านมายังไม่เจอปัญหาอะไรเท่าไหร่ปัญหาเดียวที่ดูน่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของการที่แบบว่างอนๆแงงๆกันอะไรแบบนี้มากกว่าซึ่งการงอนกันเนี่ยคือมันแบบเหตุผลนานับประการแล้วแต่คนอะไรแบบนั้นเลยนะคะทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม รู้สึกว่าถ้าสมมุติบางคนเนี่ยอยากมีการเดินทางหรืออยากเจอกันอยากนัดเจอกันอาจจะต้องรอกันไปก่อนยังไม่ได้ว่างอะตอนนี้ไพ่ยังขึ้นเป็น6ดาบอยู่ดูเหมือนว่าบางคนถ้าอยู่ด้วยกันมันก็โอเคแต่ถ้าบางคนยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีการได้พบเจอกันยากนิดนึงมันไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนปัญหาเดียวที่น่าเป็นห่วงคืออาจจะแบบมีการเกิดการงอนกันขึ้นในระหว่างที่มีการรอกันหรือนัดเจอกันหรือแบบจะไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบโอ้โหโดนผัดวันประกันพรุ่งอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือสิ่งเดียวที่น่าเป็นห่วงเนาะทีนี้ถามว่าเอาคำของคุณและเขาในท้ายมกราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะไพ่ขึ้นเป็น The Chariot ดูเหมือนว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องของการมีระยะทางเกิดขึ้นเขามีระยะทางกับคุณคุณมีระยะทางกับเขาหรือแบบต่างคนต่างต้องแบบไปเดินทางนู่นนี่นั่นทีเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้พบเจอกันในช่วงนี้เพราะ The World มัน reverse เนาะบางฝ่ายอาจจะต้องแบบเรื่องของการงานเรื่องของการไปสัมมนานู่นนี่นั่นมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะแบบเงียบๆในช่วงนี้แต่ถามว่ายังโอเคอยู่ไหมก็ยังโอเคอยู่ The Lover Reverse คือในความสัมพันธ์ของคุณไม่มีเรื่องของมือที่3เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะทีนี้ Passion กับ Wedding ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันยังมีบางคู่เนี่ยแต่งงานกันแล้ว Passion เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบต้องการแค่คุณอยู่กับคุณฟ้อนแค่คุณอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ มังกร กุมภ์ พิจิกนะคะมังกรกุมพิจิกเนาะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะจ๊ะ มาค่ะคนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในกลางมกราเป็นอย่างไรเอ่ย คนเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์ของคุณในกลางมกราเนี่ยพูดเลยว่ามีอะไรกันเกิดขึ้นก็ต้องพูดกันตรงๆนะดูเหมือนว่า The High Priestess Reverse เนี่ยขอขยายนิดนึงคือมันน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและมันก็ดูคาราคาซังมานานและเหมือนคุณพยายามที่จะแก้ไขเรื่องนี้ให้โอกาสก็แล้วให้อะไรก็แล้วบางคนเป็นเรื่องของแบบแอบไปเที่ยว แอบไปกินเหล้าแอบไปกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยคือไม่โอเคเลยอะทำไมถึงทำตัวแบบนี้อีกแล้วบางคู่อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ซึ่งคุณพยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะให้โอกาสหลายครั้งมากๆแต่สุดท้ายอะอีหลอบเดิมเป็นเหมือนเดิม มันเลยทำให้แบบความสัมพันธ์เนี้ยมันไปกันไม่รอดบางคู่เลิกกันด้วยเหตุผลนี้เพราะรู้สึกว่าโอ๊ยขี้เกียจแล้วแต่ความรู้สึกดีๆมันก็ยังอยู่นะในบรรดาทั้ง3ธาตุที่ผ่านมาเนี่ยอันเนี้ยยังรู้สึกว่ายังรู้สึกดีแต่บางคนแต่บางกองอ่ะที่ผ่านมาคือรู้สึกแต่ไม่เอาแล้วแต่อันเนี้ยคือยังรู้สึกดียังโอเคที่จะกลับมานะคะทีนี้ถามว่าคู่ของคุณเนี่ยเขามีเกณฑ์จะ take action อย่างไรกับคุณบ้างนะคะคนเก่าแฟนเก่า เขาอยากคุยกับคุณนะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เร็วๆนี้มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะมีการทักกลับมาหรือมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่การกลับมาของเขาเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทำไมในความสัมพันธ์นี้ The Devil มัน reverse อ่ะเขาก็แบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนไม่เชิงชั่ววูบแต่มันก็เราต้องการในความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นอะไรที่แบบเหมือนหยิบดอกไม้มาดอกนึงแล้วก็กลับไม่กลับทักไม่ทักเอายังไงดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเขาทักไปแล้วอ่ะเขาจะเอายังไงต่อเหมือนความรู้สึกของเขานะตอนนั้นคือทักก่อนแล้วจะเป็นยังไงช่างมันอะไรแบบเนี้ยทีนี้พอได้ทักปุ๊บคุณคุยกับเขาปุ๊บอ่ะไม่รู้แล้วว่าแล้วสรุปกูกลับมาทำไมวะอะไรแบบนี้นะคะมันเลยทำให้แบบว่าเขาเองก็ยังสับสนในตัวเองเหมือนกันทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นเป็น Hangman ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงเพราะอย่างที่บอกคือเขากลับมาด้วยเรื่องของแบบอารมณ์ล้วนๆเลยเช่นแบบว่าอุ๊ยกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงคือไม่ได้มีการคิดตรึกตรองอย่างดีตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราจะกลับมาทำไมเราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ไหมหรือว่าเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันอ่ะเขาสับสนเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเขาสับสนแล้วพอคุณเนี่ยหลงระเริงไปกับความสัมพันธ์นี้อุ๊ยเขารักฉันเขากลับมาหาฉันเขาต้องการฉันแน่เลย สุดท้ายอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้แค่แป๊บเดียวอ่ะจบนะคะไปกันไม่รอดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์และคุณเองเนี่ยก็ เหมือนแบบ ไปเต็มร้อยกับเขาแล้วสุดท้ายก็เจ็บเองอะไรแบบนี้เนาะทีนี้เอาคำของคุณและเขาเนี่ยมันขึ้นเป็น4ถ้วย reverse คือมันจะเป็นอารมณ์แบบสุดท้ายแล้วอาจจะกลับมารักกันยากอะเพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะเป็นแฟนอีกต่อไปแล้วคือหมอจะพูดว่าไงดีคนบางคนโอเคที่จะกลับมาเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาเป็นแฟนได้อะไรแบบเนี้ยนะคะมันเลยทำให้หมอรู้สึกว่าเนี่ยเอาคำของคุณและเขาเนี่ยน่าจะจบลงที่แบบกลับไปเป็นเพื่อนกันมีมิตรภาพดีๆต่อกันแต่น่าจะแบบคบกันได้ยากมากทีนี้เอาไม่ใช่ oracle ของคุณเนี่ยเป็น Playfulness กับ Soulmate นะคะคือคนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ลักษณะหนึ่งของคุณแต่เนื้อคู่ในลักษณะนี้หมอมองว่าเป็นคู่กรรมคู่จรคู่จากอดีตชาติที่แบบว่าอาจจะแบบมีการวนกลับมาแต่ไม่ได้แบบกลับมาในลักษณะของคนที่จะเป็นแฟนกันก็ได้เพราะ Playfulness มันขึ้นซึ่งหมายความว่ามันเป็นความสัมพันธ์เขายังแบบยังอยาก enjoy ยังอยากเล่นๆคือยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเพราะรู้สึกว่ามีคุณแล้วมี happy มีความสุขแต่เขาไม่ได้อยากจะจริงจังในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่พิจิก ธนูและก็ราศีตุลนะคะโอเคค่ะวันนี้ครบ4สถานะแล้วไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ